ครับครับสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชม ของช่องสนธยา สนธยาไอ Channel ครับผม วันนี้สิพาพี่น้องครับผม มาเก็บ เห็ดครับเห็ดเฟืองครับ เห็ดเฟืองมื้อนี้เฮ็ด กินเองปลูกเองครับ มื้อนี้ก็ได้มื้อที่ แปดที่เก้าครับเห็ดกำลัง ออกดอกครับนี่ เห็ดออกดอกแล้วครับ แนมเบิ่งครับ กำลังออกดอก ก็สิเก็บไปซะก่อนนะครับพวก กำลังสิใหญ่เก็บไปป่นครับ เก็บไปป่นครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันครับ เก็บเห็ดนำกันครับ นี่ครับดอกเห็ด ดอกเห็ดเฟืองครับ ดอกกำลังงามครับ ดอกกำลังงาม เฟือง เก็บเห็ดเฟืองไปป่น ทดลองครับ ทดลอง เห็ดเห็ดเบิ่งครับ